เพื่อนๆนี่ โอ้โห นี่อ้าปากต้อนรับจิกาโนโตซอรัส โอ้โห นี่มินิน โอ้โห ฟัน ฟันแหลมมาก นี่เพื่อนๆดู โอ้โห นี่
คอยาว
นี่คอยาวมากแล้วมีครีบหลังนะ ไหนตื่นเต้นอะไร ไหนอะไรอะไร โอ้นี่เพื่อนๆไดโนเสาร์ตัวสองตัวน่ารักมาก โอ้เหมือนหมูเลยเหมือนหมูเลย
มินินฟินเฟอร์
อ่ามินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มินินอยู่ที่ไหนครับ
จันโด
<laughs> อยู่ที่ลานไดโนเสาร์นะครับ ที่เซ็นทรัลชลบุรีนะครับ วันนี้เขามีงาน Dino Fest นะครับ อ่าเดี๋ยวมินินก็พาไปดูนะครับ ว่ามีไดโนเสาร์พันธุ์อะไรบ้าง โอ้โห นี่นี่ไดโนเสาร์กินเนื้อไดโนเสาร์กินเนื้อ โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ ตัวนี้ต้องจำกันได้แน่ๆเลย ไทแรนโนซอรัสนั่นเอง โอ้โห นี่นี่นี่มีตัวคล้ายๆไทรเซราทอปนะ นี่มีลูกสองตัวด้วยลูก อ่า ลูกน้อยสองตัวนะ อ่าอย่าไปดูกันว่ามันชื่อตัวอะไร มันคือนาซูโตเซราทอปนั่นเอง นี่เพื่อนๆ โอ้โห ลูกน่ารักมากดู โอ้ ตัวเล็กตาแป๋วเลยมินินนี่ เห็นยังนี่ตัวใหญ่มากมินิน นี่เพื่อนๆดู โอ้ นี่ นี่คอยาวมากแล้วมีครีบหลังนะ อย่างนี้ต้องเป็นตัวอะไรมินินมีครีบหลัง สไปโนซอรัสนั่นเอง โอ้โห ดูมินินมินินตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้โห เจอสไปโนซอรัสเข้าไปนะครับ
ปากโตปากแหลมแหลม
อ๋อ คอยาวกว่าไอตัวปากแหลมใช่ไหมเดี๋ยวมันมี เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตัวปากแหลมมันคืออะไร แต่ตัวนี้คือสไปโนซอรัสนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ ปลาไดโนเสาร์นะ โอ้โห นี่ถ้าเจอแถวแม่น้ำเจ้าพระยา นึกว่าปลาหมอยักษ์อะเนี่ย โอ้โห นี่มันคือมาโซเนีย โอ้โห เดี๋ยวมินินพามาดูครับ นี่ตัวอะไรตัวอะไรมินิน ไหน นี่อะมินินตีใหญ่ <laughs> ตีใหญ่เลย อะไรปัดยุงเหรอ ปัดยุงเหรอ จิกาโนโตซอรัส เพื่อนๆนี่ โอ้โห นี่อ้าปากต้อนรับ จิกาโนโตซอรัส โอ้โห นี่มินิน โอ้โห ฟัน ฟันแหลมมากนี่ โอ้โห นี่เอามือล้วงเข้าไปนี่ โดนกินแน่นอน โอ้โห นี่เพื่อนๆ ตัวใหญ่มาก โอ้โห เพื่อนๆคนไหน ชอบใจก็ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ที่นี้เขามีไดโนเสาร์ให้พวกเราขี่ด้วยนะ นี่มีหลายพันหลายชนิดให้เลือกเลยนะครับ นี่เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากขี่ตัวไหนก็เชิญได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้น่าขี่มากเลยถ้าทางดุร้าย ไหนมินินถ้ามินินเลือกได้อยากขี่ตัวไหนครับ ฮะ ไหนลองชี้ดิชี้สิ ไม่อยากขี่เหรอ กลัวมันกัดใช่ไหมอ่ามินินจำได้ไหมตัวนี้ชื่ออะไร ฮะ นี่ พาราซอโลโลฟัสใช่ไหม โอ้โหลิ้นพันเลยเนี่ยชื่อตัวเนี้ยพาราซอโลโลฟัสโอ้นี่เพื่อนๆ ไม่ได้มันอยู่กับลูกมันใช่ปะอยู่กับลูกปะ ฮะ เขาเป็นพี่เหรอพี่น้องเหรอไม่ใช่แม่ลูกนะเป็นพี่น้องกันโอ้โห
ในตอนที่
นี่ครับเพื่อนๆตัวเนี้ยที่มินินบอกว่าคอยาวปากแหลมนะนี่มันเป็นมันบินได้นี่เองนี่เพื่อนๆมีปีกนะปีกตรงนี้
Okay.
เควซาโดลุสนั่นเองตัวนี้โอ้โหเพื่อนๆนี่โอ้โห นี่ดูนี่นี่ถ้าเราเป็นคนนะตัวเท่านี้นะโอ้โหนี่มันตัวใหญ่มากเพื่อนๆนี่เราไปอยู่ในท้องมันได้เลยนะเนี่ย
รถดีได้เลย
อะไรก็ซิล่า อ๋อมินิเขาบอกว่าตัวเนี้ยเนี่ยสเตโกซอรัสเนี่ยเหมือนก็อดซิลล่าเลยเพื่อนๆอ๋อนี่มินิมันมีไอ้หนามข้างหลังใช่ไหม เออนี่ครับเพื่อนๆสเตโกซอรัสสเตโกซอรัสนะเขาคุยกันอยู่เนี่ยนี่ ตัวเนี้ยมี เขาตรงหัวเนี่ยนะเพื่อนๆเนี่ยชื่อว่า
พ่อครับผมนะ
อัลโลซอรัสอ่านี่ครับเพื่อนๆตัวใหญ่มากเนี่ย โอ้ดู อุ้ยมีร้องไห้ร้องไห้มีน้ำตาไหลหน่อยนึงโอ้โหอ๋อมันเป็นลายเขานะอ่านี่คุยกันเขาคุยกัน โอ้โห มินินรู้ป่ะเขาคุยอะไรกันเขาคุยอะไรกัน ฮะ ไม่รู้อ่ะไหนเราบอกเรียนภาษาไดโนเสาร์มาฮะ <laughs> นี่ครับเพื่อนๆนี่ตัวเนี้ยสวยมากเลยนะ คล้ายๆพวกพวกไทรเซราทอปนะนี่มีเขาสองข้าง
Okay.
ตัวไหนชื่ออะไรชื่ออะไรนี่มันชื่อแพนทาเซราทอปนี่
รับดีเลยพอคำดูดีค่ะ
อะไรอะไรอะไร
ซาลาตีละจ้า
โอ้โหโยนหมวกโยนหมวกจบการศึกษาเหรออ๋อโยนหมวกฮะนี่ครับเพื่อนๆ แพนทาเซราทอปนะโอ้นี่เห็นใกล้ๆนะ โอ้โหนี่โอ้มองตาเขม็ง มิเนนรู้เปล่าไดโนเสาร์กินพืชกับกินเนื้อมันต่างกันยังไง ฮะไหนบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว <laughs> มินินเขาบอกว่าไดโนเสาร์คอสั้นอ่ะกินกินเนื้อใช่ไหมแต่ไดโนเสาร์คอยาวจะกินพืชอ่าไว้วิธีสังเกตดูง่ายๆนะครับอ่า ครับเพื่อนๆตัวนี้สีสวยน่ารักมาก อูลาโนซอรัสโอ้โห นี่ นี่ครับอูลาโนซอรัส น่ารักมากโอ้โห ดูเพื่อนๆใกล้ๆโอ้โหลายสวยมากอุ้ยลายเหมือนเสือโคร่งเลยมินินโอ้โห อะไรนะครับมินินเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วฮะ ไหนพาพ่อไปดูหน่อยเร็วอะไรอะไรไหน ฮะ โอ้นี่เพื่อนๆนี่นกบินได้ปากแหลมนะนี่นี่ตัวเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะ นี่ โอ้ยนี่ใส่หัวอ้าปากโอ้โห มินินโอ้น่ากลัวมากโอ้นี่โอ้มินินนั่นนั่นตัวนั้นเหมือนเหมือนปลาเลยเหมือนนะเหมือนปลานกแก้วเลยอุ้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 ย โอ้นี่อาปากโอ้โหอาปากใหญ่เหมือนอยากคุยกับเราด้วยนะอะไรตื่นเต้นอะไรไหนตื่นเต้นอะไรไหนอะไรอะไร โอ้นี่เพื่อนๆไดโนเสาร์ตัวสองตัวน่ารักมากโอ้เหมือนหมูเลยเหมือนหมูเลย โอ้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 ยได้ยินได้ยินเสียงโอ้คุยคุยกันอะไรครับอะไรครับ อ๋อตรงนู้นก็มีเหรออย่าไปดูกันอย่าไปดูกันตอนนี้มินินอยู่หน้าครีโอโลโฟซอรัสนะครับเพื่อนๆนี่ โอ้ยดูนะว่าขยับได้หรือเปล่าโอ้ยตัวนี้น่ากลัวมาก ไหนไหนขยับหรือเปล่า นี่มาดูฝั่งนี้โอ้ยมาดูฝั่งนี้ <laughs> มาดูฝั่งนี้ โอ้ยนี่เพื่อนๆโอ้ยขยับแล้วขยับแล้วมินินนี่โอ้ยอ้าปากโอ้ยขยับได้ทุกตัวนะเพื่อนๆโอ้โห น่ากลัวมากตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆตัวนี้กินเนื้อแน่นอนอ่าดูกรงเล็บนะ นี่เวลาเหยื่อโอ้โห อ้าปากกว้างมากมินินโอ้ ทูดอนนั่นเองอ่าคุณคุณไหมตัวเนี้ยอ่าในหนังนะอ่านี่เดี๋ยวดูนะว่าเขาจะขยับหรือเปล่า มินินดูดิเขาจะขยับเสียงร้องยังไง อุ้ยอุ้ยทำไมยืนนิ่งอย่างนั้นน่ะ ฮะไม่ขยับหรือเปล่าในตัวเนี้ยขยับหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยนี่ ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว นี่นี่นี่เห็นไหมมินิน นี่ไงเห็นไหมเขาพอเห็นเรามาใกล้ๆเขาเลยขยับอ่ะ
Okay.
ไง เวโลซีแรปเตอร์ตัวเนี้ยโอ้ยนี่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 โอ้ โอ้นี่ตัวนี้ดุตัวนี้ดุและฉลาดมากเลยมินินรู้เปล่าเนี่ยฮะถ้าเจอ ถ้าเจอในป่านะวิ่งหนีทันทีเลยนะรู้เปล่าฮะ ไหนร้องมันหมาเหรอไม่ใช่มันเสียงไดโนเสาร์โอ้ อ๋อเหมือนม้าเหมือนม้าใช่ไหมอ๋อ อ๋อมีขนตรงคอเหมือนม้าใช่ไหมอ๋อ ไหนดูเหมือนอะไรนะ ม้าเผือกอ๋อพี่นินบอกว่า ตัวนี้เหมือนม้าเผือกเลยเหรอโอ้ใช่ครับเวโรซีแรปเตอร์นั่นเอง อ่ามีขนเหมือนนกมากนี่ชื่อกวนหลงเหรออ๋อนี่ต้องเป็นของจีนนะ ไดโนเสาร์แถวจีนแน่นอนเลยนี่เพื่อนๆ โอ้โห กวนหลงกวนหลงนี่ มีขนเยอะเลยเนี่ย เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้มินินพามาดู ไดโนเสาร์นะครับ ที่เซ็นทรัลชลบุรีนะครับในงาน Dino Fest นะครับเพื่อนๆคนไหนชอบใจก็ มาเที่ยวได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยนะครับวันนี้มินินขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับไว้พามาดูใหม่นะครับบ๊ายบาย โอ้ไปไหนไปไหนว่าโอ้ยโอ้ยวิ่ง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 โอ้ย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.